อ่า เดี๋ยวจะงงๆนะครับคืออะไร เราก็อยู่ทุกอย่างนี่เป็น ใต้ดินหมดนะครับ ตรงนี้ทำมานี่คือที่ แม่จันเชียงรายน้ำเยอะแม่น้ำเยอะ น้ำจากเขามาเนี่ย ศูนย์ การเรียนรู้การปลูกพืชใต้ดินแบบไม่ใช้ดินนะองค์การผมใจนะครับ นี่น้ำที่ฝนตกมา จากบนเขาลงมา ก็ทำที่รับน้ำไว้ ถามว่าน้ำเยอะไหมก็คงเยอะเห็นไหมฮะไหลมาจากท่อระบายน้ำ ผมมาทำที่ทดน้ำแต่เวลาเก็บน้ำไว้เพื่อไม่ให้ปริมาณน้ำมันแรง นี่มีเศษอะไรอุดตัน ก็เลยล้นมาตรงบริเวณนี้แทน ก็เป็นเป็น เรียกเป็น spillway นะ spillway ผมก็ได้ครับนะฮะ เนี่ยงั้นวันนี้วันนี้ฝนตกนี่ผมฝนฝนฝนซาแล้วฝนซาแล้ว เมื่อกี้ฝนตกเยอะหน่อย งั้นเดี๋ยวต้องมา ลอกกิ่งไม้ใบหญ้า ที่ไหลมาตามน้ำ นะครับ ทำให้น้ำออกจากท่อนี้ น้อย มาบนนี้แทน งั้นตรงนี้ที่ทำใต้ดินเนี่ยอยู่บนดอยความสูง ห้าร้อยแปดสิบห้าถึงห้าถึงห้าร้อยเก้าสิบห้าเมตร งั้น ถามว่าน้ำท่วมจะยังไงโอ้ถ้าถ้าน้ำตรงนี้ท่วมนะครับ ก็คนในประเทศไทยเจ็ดสิบล้านคนคงเหลือ ไม่ถึง หนึ่งล้านคนหรอกครับ เนี่ย แต่ดูอันนี้ก็สร้างสร้างค้างอยู่ ติดปัญหากำลังเงินกำลังคนกำลังทรัพย์ก็ เราทำเท่าที่ทำได้ ท่อนี้ทำอะไรครับทำเสา นะทำเสาแล้วในการก่อสร้าง งั้นการ ตั้งใจทำนี่มันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจแค่ไหน ไม่เกี่ยวความรวยความจนผมไม่ใช่ว่ารวยนะ อุปกรณ์ที่เขาไม่ใช้ เครื่องบดมาก็เก็บมา จะต้องใช้ต่อ ตรงนี้ครับที่กำลัง ทำในโครงการคือโครงการที่ปลูกพืชใต้ดินนะ แล้วก็ไม่ใช้ดิน นี้ทำค้างอยู่ ฝนตกน้ำขังดีครับ เก็บไปใช้หน้าหน้าหน้าร้องไปหน้าแล้ง ลึกสิบห้าเมตร ข้างใต้เนี่ยสามารถปลูกทุเรียน สบายมากเลยนะครับตอนนี้เก็บน้ำเต็มที่ บนคานนี้ก็จะเป็นห้องนะครับผลิตยาคือเรื่องการปลูกสมุนไพรทำยางั้นบนนี้ห้องแลบทำยา ตัดต่อ ชีวภาพในเรื่องของพันธุกรรมพืชและข้างบน Ground Zero ก็วางแผนเป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยแผนจีน รักษาโรคสมุนไพร เป็นหลักนะครับงั้นตรงตรง Ground Zero เนี่ยก็เป็นแพทย์แผนไทยแผนจีนและตรงชั้นที่หนึ่ง ก็เป็น ห้องนวดห้องฝังเข็มห้องอบแล้วก็ก็ว่ากันไปส่วนชั้นที่สองก็จะเป็น ศูนย์การเรียนรู้ด้านพิอวกาศเนี่ย งั้นตรงนี้ ทำมาเยอะ มันไม่ใช่เล่นๆทำจริงจังเก็บเก็บเงิน เขาให้เงินยืมก็มีเป็นหนี้สินก็มีครับงั้น ปัญหาเยอะ แต่ ตั้งใจทำ นะครับนี่เปิดตู้ทิ้งไว้ลืมแล้ว นี่จะทำเก็บ ซ่อมแซม นะครับ อันนี้จะเป็นตู้พักฟื้น พักฟื้นนี่จะต้องซ่อมแซมก่อนนะครับหมาแมวมานอนพักฟื้นส่วนอันนี้ครับเป็นตู้ห้องห้องผ่าตัด ครับเออผ่าตัดก็มีพักฟื้นด้วยนะครับเดี๋ยวก็มีการซ่อมแซมต่อเหมือนเดิมนั่นคือช่องติดแอร์ไว้ air condition ส่วนไฟผ่าตัดผ่าตัดอยู่ฝั่งนู้น ถึงเวลามาก็ หมอพยาบาลมา ใช่ไหมอยู่บนดอย งั้นเรื่องของ น้ำท่วมนี่ ผมว่าตัดทิ้งไปนะท่านเข้าใจผมนะ จะได้เป็นกัน เรื่องของอากาศทุกอย่างมี อาหารอาวุธประจำลอง ทำมาเยอะครับนี่ก็เก็บพันธุ์พืชเพาะพันธุ์พืชไว้แปลกๆนี่กำลัง เพาะต้นตาลอยู่ ต้นตาลอยู่ ก็ปลูกพืชชีวภาพหมดเลย นี่ก็จะทำการเกษตรครับการก่อสร้างก็ ขับขับได้ขับคล่องแต่ตักมันไม่ค่อยคล่องตักเรียบไม่ค่อยคล่องแต่ก็ต้องทำเองเพราะว่า ทำไงได้ครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน